กาลาติกอสของเรอัลมาดริดยุคแรกเกิดขึ้นเมื่อปี สองพัน เป็นการรวมนักเตะระดับท็อปในยุคนั้นครับผ่านมาอีก เก้า ปีได้เกิดยุคที่ สอง ขึ้นมานำทัพมาโดย สามประสาน บี บี ซี แต่หลังจากจบยุคกาลาติกอสสองไปคำว่ายิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดก็เริ่มลดลง ซึ่งเป้าหมายของเราลาลิก้าสเปน สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สาม สมัย และสุดท้ายครับผมทริปเปิลแชมป์หนึ่งสมัย กับระยะเวลา ห้า ปี และระบบที่เราจะใช้ก็เป็น สี่ สาม สาม แบบ Attack ที่มีหน้าเป้าเป็นคีเลียน เอ็มบัปเบ้ครับผมขนาบข้างมาโดยวินิซิอุสจูเนียร์และโรดริโกแต่โรดริโกเคยร่วมงานกับเราตอนท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้วครับทำให้เขาต้องเดินทางออกจากทีมและนี่ครับคือหนึ่งตำแหน่งที่เราต้องเสริม ตำแหน่งที่สองที่จะเสริมเข้ามาในปีนี้แบ็กซ้ายครับผมที่เป็นเฟอร์รันเมนดี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปี overall แค่ แปดสิบสาม ปีขวาผมเลยไปเล็งที่บูกาโยซาก้าครับผมในวัย ยี่สิบสอง ปี overall แปดสิบแปด กับราคา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน และเป็นเท้าซ้ายที่เล่น invert น่าจะเข้ามาตอบโจทย์ของเราในตำแหน่งตรงนี้ กดเขาสักหน่อยดีกว่า เอาไปสัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้าน ขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ด เอาไปแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอ แล้วสุดท้ายจบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน เอาถือว่าลดลงมาถึง สิบ ล้านก็คุ้มอยู่ เดินยิ้มเลยอ่ะ มึงเห็นเหมือนกูไหมลุงนุเดินยิ้มแฉ่งเลย ดีลแรกอย่างเป็นทางการมาแล้วครับผมบูกาโยซาก้า ปีขวาเท้าซ้ายอนาคตไกลจากอาร์เซนอลครับ ย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแดนนี่เซบายอสย้ายกลับเล่นที่อังกฤษอีกครั้งครับ รอบนี้ไปร่วมทัพฟูลแลมครับผมในราคา สามสิบ ล้าน ฟรันกาเซียย้ายไปร่วมทัพแอสตันวิลล่าครับในราคา สามสิบหก ล้าน เกมอย่างเป็นทางการเกมแรกครับซุปเปอร์คัพกับอตาลันตาสิบเอ็ดตัวจริงเป็นชุดนี้เลย ที่ขาดตอนนี้น่าจะเป็นแบ็กซ้าย ไปดูดิจะจบยังไงครับซุปเปอร์คัพเป็นโถโอ้โห แพ้อตาลันตาหนึ่งต่อสอง เอ็มบัปเบ้ยิงจุดโทษไม่เข้า ซาก้าโดนใบแดงไปอีก และนี่ครับแบ็กซ้ายที่ผมต้องการเตโอเฮอร์นันเดสในวัย ยี่สิบหก ปี overall แปดสิบหก ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้าน มันเป็นแบ็กซ้ายสายบุกที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เติมเกมขึ้นไปยิงก็ได้ ยิงฟรีคิกก็พอใช้ได้ มาแล้วครับแบ็กซ้ายตัวใหม่เตโอเฮอร์นันเดสกับราคา หกสิบห้า ล้าน ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงเลยนะโรดริโก้เดินทางครับไปร่วมทัพแอตเลติโกมาดริดในราคา สองร้อย กว่าล้าน จบฤดูกาลแรกอย่างไม่เป็นทางการครับ แชมป์ลาลิก้าเป็นของเรอัลมาดริด สามสิบแปด เกมเก็บไปได้ถึง แปดสิบเจ็ด คะแนนซูเปอร์โคปาก็เป็นของเรอัลมาดริดครับผมชนะแอตเลติกขับ ศูนย์ต่อหนึ่ง โคปาเดเอสปายาก็เป็นเรอัลมาดริดและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มาถึงรอบชิงนะ จะดวลกับอินเตอร์มิลาน ซึ่งเอาจริงๆด้วยแม่งไม่เซอร์ไพรส์เลย เรารู้กันอยู่ครับ ยุคกาลาติกอสมันต้องมาถึงระดับนี้ และนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของเรา จบที่ ศูนย์ต่อสี่ ครับผม แชมป์ยุโรปเป็นของมาดริดได้จากวินิซิอุสนาทีที่ สิบห้า จูดบิลลิงแฮมนาทีที่ สี่สิบ ห้า แล้วก็เป็นวินิซิอุสอีก สอง ประตูครับ เปิดหัวปีแรกก็คว้าทุกแชมป์ที่ลงเล่นเลยว่ะ นี่แหละเรอัลมาดริดที่เรารู้จัก ปีนี้ครับการเสริมทัพของเราจะเริ่มกันที่เซนเตอร์ฮาฟและมิดฟิลด์ตัวกลางหนึ่งดิวที่ต้องเพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นแบ็คขวาครับที่จริงๆยังไม่อยากเติมในปีนี้ แต่ลูคัสบาสเกตแบ็คขวาตัวสำรองได้ย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวเรียบร้อย และคาวาเฮาตอนนี้อายุก็ สามสิบสาม ปีไปแล้วด้วยกับ overall แค่ แปดสิบห้า งั้นเรามาเริ่มที่แบ็คขวาก่อนเลยครับฮากิมี่อดีตเด็กเก่าของเรอัลมาดริดในสมัยเป็นดาวรุ่ง ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี overall แปดสิบเจ็ด ราคา เก้าสิบสอง ล้านกลับมาแล้วครับฮากิมี่อดีตเด็กเก่าของเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้อาจจะเข้ามาในช่วงที่ยังเป็นดาวรุ่งไงแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ peak แล้ว นี่ครับเซนเตอร์ฮาฟที่ผมเล็งไว้วิลเลียมซาลิบาในวัย ยี่สิบสี่ ปี overall แปดสิบแปด มาแล้วครับวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ฮาฟอนาคตไกลที่ริโอเฟอร์ดินานด์และเซนเตอร์ฮาฟระดับตำนานหลายๆคนบอกว่าเขาจะขึ้นเป็นระดับท็อปของโลก ตอนนี้เงินเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน กับเป้าหมายโจเอาเนเวสในวัยแค่ ยี่สิบ ปี overall แปดสิบสี่ ตัวนี้ถือว่าเป็นกองกลางอนาคตไกลของโปรตุเกสเลยนะ มาแล้วครับโจเอาเนเวสเจ้าหนูดาวรุ่งในวัยแค่ ยี่สิบ ปีกับราคา หนึ่งร้อย ล้านว่าปารีสมันคงบ่นแล้วแหละ จะไม่มีตัวเล่นอยู่แล้ว มีทั้งเอ็มบัปเป้ก่อนที่เราจะเข้ามา ฮากิมี่ แล้วก็จอเนเวสในการคุมทีมของเรา โอ้โหสามคน และเป็นตัวหลักทั้งหมดเลย ลุยซุปเปอร์คัพกันครับ จะเจอกับเฟยนูร์ดและเออ กูว่าแล้วกูลืมอะไรซีซั่นแรก ลืมพาไปดูท็อปดาวซันโวของลาลิก้า และก็ท็อปดาวซันโวรวมถึงท็อปแอสซิสต์ของทีมด้วยทั้งมันเอาเกมนี้ก่อน สิบเอ็ด ตัวจริงเราคือชุดนี้เลยครับผม จบที่ สองต่อหนึ่ง ของเรอัลมาดริดจากซาก้า สอง ประตู พอเข้าใจได้นะว่าทำไมเรอัลมาดริดถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ เพราะมันใช้เงินครับผม เราจะเรียกว่าใช้เงินซื้อความสำเร็จมันก็พอพูดได้ครับพอนับตั้งแต่ปี สองพัน ที่เริ่มมีกาลาติกอสยุคแรกจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่แปลกใจที่สามารถคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดในยุโรปได้ เฮ้ย แล้วพอผ่านมา สอง ซีซั่น ผมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองเพิ่มเข้ามาใน target ว่ะ คือการคว้าบัลลงดอร์ ผมอยากลองตั้งเป้าหมายให้ได้บัลลงดอร์สักครั้งหนึ่ง และบัลลงดอร์เขาจะประกาศรางวัลในเดือนพฤศจิกาของทุกๆปี และมาแค่ซีซั่นที่สองครับก็มีคนเข้าชิงบัลลงดอร์เลย และคนนั้นเป็นวินิซิอุสจูเนียร์หลังจากพลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และปี สองพันยี่สิบหก ของเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์ครับ ก็ได้คว้าบัลลงดอร์อย่างที่ตัวเองต้องการ จบฤดูกาลที่ สอง แชมป์ลีกก็ยังเป็นของเราครับ สามสิบแปด เกมเก็บได้ถึง แปดสิบแปด คะแนน ห่างจากบาร์เซโลนาถึง หก คะแนน ซูเปอร์โคปาก็เป็นเรอัลมาดริดครับ ชนะเบียริว สองต่อหนึ่ง โคปาเดเอสปายาก็เป็นเรอัลมาดริดชนะเรอัลเบติส สองต่อสาม และนี่ครับอีกหนึ่งปีกับการเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ปัญหาก่อนรอบชิงคือซาลิบามีอาการบาดเจ็บ เกมนี้เลยต้องใช้มิลิเตายืนคู่กับลูดิเกอร์ และเป็น สี่ต่อหนึ่ง ของเรอัลมาดริดได้ประตูจากวินิซิอุสนาทีที่ สิบสอง ครับ ซาก้านาทีที่ สามสิบเอ็ด และวินิซิอุสเบิ้ลสองครับนาทีที่ หกสิบ สาม ประตูที่ สี่ จากเอ็มบัปเบ้ ท็อปดาวซัลโวของลาลิกาสเปนเป็นคิเลียนเอ็มบัปเบ้นะที่ ยี่สิบห้า ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม ส่วนเจ้าของบัลลงดอร์ในปีล่าสุดครับวินิซิอุสจูเนียร์ยิงได้เป็นอันดับ สาม ของทีมนะที่ ยี่สิบแปด ประตู แต่ top assist ครับเป็นของวินิซิอุสจูเนียร์ที่ สิบเก้า แอสซิสต์จาก หกสิบสี่ เกม และเป็นอีกหนึ่งปีครับผมที่ฉลองแชมป์ที่เมืองมาดริดมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะของกองเชียร์มาดริดครับที่จะเห็นทีมประสบความสำเร็จ แต่ในยุคหลังนี่อาจจะน้อยลงมาหน่อย แต่ลุงนุก็พามันกลับมาได้ครับ คีเลียนเอ็มบัปเบ้ตอนนี้ overall เก้าสิบสาม ครับผมกับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีวินิซิอุสจูเนียร์ในวัย ยี่สิบห้า ปี overall เก้าสิบห้าบูกาโยซาก้าในวัย ยี่สิบสี่ ปี overall เก้าสิบเอ็ด ครับผมเซนเตอร์คู่ของเราตอนนี้ overall แปดสิบแปด ทั้งคู่ครับ และปีนี้เราน่าจะมีการเสริมทัพแค่ดีลเดียว คือตำแหน่งแบ็กซ้าย เพราะเฟอร์ลันเมนดี้กำลังจะหมดสัญญาครับ แล้วก็อายุถึง สามสิบเอ็ด ปีแล้วด้วย และหวยไปออกที่มาร์เซนกับราคา หกสิบ ล้าน และปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของลูก้าโมดิกด้วยครับผม ในวัย สี่สิบ ปีบรูโน่เฟอร์นันเดสย้ายไปร่วมทัพอาร์เบไลซิก ลุยรายการอย่างเป็นทางการครับซุปเปอร์คัพดวลกับเซบีย่าไม่ต้องดูก็รู้ว่าใครจะเป็นแชมป์แต่คามาเวงก้าติดโทษแบนมึงไปโดนแบนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยกองกลางมีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่ง ดูซิจะจบยังไงแต่เป็น สี่ต่อสอง ครับผมของเรอัลมาดริดแล้วนี่มันเข้าซีซั่นที่สามแล้วใช่ไหมโอ้โห ทำไมชอบลืมอะไรอย่างนี้วะ ใครอยู่ถึงตอนนี้ครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำ ห้า ซีซั่นของเรอัลมาดริดครับผม และโปรเจกต์หน้า ใครที่ไม่อยากพลาดกด Subscribe และกดกระดิ่งรอได้เลยครับผม สิบห้า ซีซั่นมาแน่ๆ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไร และปีนี้บัลลงดอร์ก็จัดในเดือนพฤศจิกาเหมือนเดิมนะครับผม และก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือนเลย เป็นอีกหนึ่งปีที่เข้าชิงครับ แต่ต้องมาลุ้นว่าเป็นใครในปีนี้แล้ว วินิซิอุสหรอ สองปีติดๆครับผมกับรางวัลบัลลงดอร์ปีที่แล้วดาวซันโวก็ไม่ได้นะ ไปได้ top assist แต่ผลงานทีมมันดีไง ก็อาจจะต่อยอดให้ได้บัลลงดอร์ครับ แล้วซาก้าก็นั่งหน้าจ่อยเลย และสิ่งที่ผมอยากเห็นมันก็มาจนได้ยูฟ่า Team of the Year ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ด คนเป็นของเรอัลมาดริดทั้งหมด จบฤดูกาลที่ สาม ครับ ปีนี้จบรองแชมป์ อันดับหนึ่งเป็นบาร์เซโลนา สามสิบแปด เกมมี แปดสิบเก้า คะแนน และซูเปอร์คัพแชมป์เป็นของแอตเลติโกมาดริดครับผม ชนะบาร์ซ่า สามต่อสอง มาดริดเราตกรอบรองนะ แพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่งต่อสอง โคปาเดเอสปายาก็ยังเป็นมาดริดครับ ชนะบาร์ซ่าคู่ปรับตลอดกาลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นปารีสกับเชลซี สุดท้ายมันมีขาขึ้นครับ ก็ต้องมีขาลง แล้วเราตกรอบไหนอะรอบรองไม่ใช่ด้วย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ แพ้เชลซีด้วยสกอร์รวม สองต่อสาม ดาวซัลโวของลีกเป็นจูเลียนอัลวาเรสครับผมของแอตมาดริดดาวซัลโวของทีมเป็นวินิซิอุสนะ สามสิบสาม ประตูจาก ห้าสิบเก้า เกม ส่วน top assist ก็เป็นวินิซิอุส ยี่สิบ แอสซิสต์จาก ห้าสิบเก้า เกม อย่างน้อยมันก็ทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ไม่ใช่แค่ว่ามีเงินซื้อตัวนักเตะเข้ามา แล้วทีมจะสามารถเป็นแชมป์ได้ในทุกๆ ปี และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นของเชลซีครับชนะปารีสไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง งบประมาณปีนี้บอร์ดให้ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ล้าน แต่ผมมีแผนที่จะเสริมนักเตะเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเองนะ คือแบ็คขวา เพราะตอนนี้คาวาเฮาของเราครับ อายุ สามสิบห้า ปี overall เจ็ดสิบแปด ไปแล้ว และปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขาด้วยทำให้เทียโกซันโตสครับในวัย ยี่สิบสี่ ปี overall แปดสิบสาม คือเป้าหมายหลักที่จะดึงเข้ามา และปีนี้ครับเป้าหมายของบอร์ดบริหารเราต้องการกลับมาเป็นทริปเปิลแชมป์อีกครั้ง ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือถ้าซีซั่นที่ สาม เราได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะเหมือนในยุค สามประสาน บี บี ซี ที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง สาม สมัยติดๆกัน ไม่เสียเวลาเราเรียกพี่ต้ามาคุยกันดีกว่า ค่าตัวของเทียโกซันโตสแค่ สี่สิบแปด ล้าน อาร์เตต้าขอที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ครับ โอ้โห เข้าใจนะว่าเด็กมันอายุแค่ ยี่สิบสี่ แต่ มันสูงไปว่ะ ค่อยๆดิวกันมันคุยกันได้เว้ย ลุงหนูยิ้มหน้าเจือนและเรียบร้อยครับผมอาร์เตต้ายอมที่ราคา ห้าสิบสี่ ล้าน เทียโกซันโตสนี่เป็นนักเตะที่ผมแทบจะไม่รู้จักเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักเตะสไตล์ยังไงวิธีการเล่นแบบไหนครับ แต่ overall มันดูดีแล้วก็อายุมันเข้าเกณฑ์ที่เราต้องการอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอมาซื้อเอ็มบัปเบ้ของเราครับ เขาให้ถึง สองร้อยหกสิบสาม ล้าน ไม่เอาครับผม จบฤดูกาลที่ สี่ เป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนนะ สามสิบแปด เกมเก็บไปได้ถึง แปดสิบแปด คะแนนครับซุปเปอร์คัพก็เป็นเรอัลมาดริดครับผมชนะแอตเลติโกมาดริดเดเบโพคาวเป็นของบาร์เซโลนาเราตก เอ้า ไม่ใช่รอบรองด้วย เราตกรอบ quarter final เสมอกับเซลตาบิโก้ในเกมนะ ก่อนที่จะไปแพ้จุดโทษ สี่ต่อสอง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ชิงเป็นมิลานครับผมกับเลเวอร์คูเซ่นมาดริดเราไม่ใช่รอบรองครับเป็น quarter final ว่ะ แต่บอลถ้วยทำไมมันดู drop ๆวะ หรือว่า เอ้า วิลเลียมซาลิบา ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีอาการบาดเจ็บ top ดาวซัลโวของลีกปีนี้ มาร์กอส เลโอนาร์โด ของบาร์เซโลนาครับ ยี่สิบเก้า ประตูจาก สามสิบแปด เกม ดาวซัลโวของทีมปีนี้เป็นคิเลียน เอ็มบัปเบ้ สามสิบเจ็ด ประตูครับกับ ห้าสิบเจ็ด เกม อันดับ สอง ก็เป็นวินิซิอุสนะ และอันดับ สาม ก็เป็นซาก้า ก็ไม่แปลกอะไอ้สามประสานชุดเนี้ยมันจบสกอร์กันดีนะ และปีนี้วินิซิอุสจูเนียร์ของเรา overall ขึ้นเป็น เก้าสิบหก กับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาดีแค่ สอง ปีแรก ปีหลังๆถ้วยเริ่มลดลง ดีแล้วที่ตั้งเป้าไว้แค่ ห้า ปีอะถ้า สิบ ปีกูว่าอยู่ไม่ถึงด้วย เข้าสู่ฤดูกาลที่ ห้า ครับ แต่ก่อนที่จะไปลุยตลาดซื้อขาย เรามาคุยเรื่องเป้าหมายแป๊บนึง คือตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป้าหมายของเราคือ สาม ครั้งใช่ไหม แล้วเราทำไปได้แล้ว สอง ครั้ง แต่สมัยที่ สาม มันยังไม่มาสักที จนนี่คือฤดูกาลที่ ห้า ฤดูกาลสุดท้ายแล้ว ถ้าเราอยากได้แชมป์ผมว่าผมต้องเสริมอาวุธเพิ่มว่ะ ตอนนี้กองหน้าเรามีแค่ สอง คน คือเอ็มบัปเบ้กับเอนดิก งั้นกองหน้าผมไปเอาฮาแลนด์มาเลยแล้วกัน กับวัย ยี่สิบเจ็ด ปี overall เก้าสิบสอง ครับ อยากได้ต้องจ่ายถึง สองร้อย ร้อยยี่สิบสอง ล้าน และดีลนี้ผมขอยื่นกับเป๊ปที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านไปเลย แล้วเขาตกลงเลยครับผม ดีลระดับโลกอีกหนึ่งดีลครับผม เอริงเบลฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทัพเรอัลมาดริดในราคา สองร้อยห้าสิบ ล้าน ต่อให้ปีที่แล้วผลงานทีมจะไม่ดียังไงครับ แต่ Manager of the Year ก็ยังเป็นลุง แต่รู้สึกไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เลยว่ะ แต่ระยะเวลามันสั้นด้วยแหละ มันก็เลยทำอะไรได้ไม่มากครับผม แผนระยะยาวเลยไม่มี จบฤดูกาลสุดท้ายอย่างไม่เป็นทางการครับ แชมป์ลาลิก้าสเปนเป็นของเรอัลมาดริด สามสิบแปด เกม เก็บไปได้ถึง เก้าสิบห้า คะแนน อันดับ สอง เป็นแอตเลติกคลับ ส่วนบาร์ซ่าตกไปอยู่อันดับ ห้า ซูเปอร์โคปาแชมป์เป็นของแอตมาดริดครับผม ชนะเรอัลมาดริดหนึ่งต่อศูนย์ โคปาเดเอสปายาเป็นของเรอัลเบติส และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าชิงกับดอร์ทมุนด์ ดาวซัลโวของลีกปีนี้ ฮะ มาติส อัฟลินเหรอยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบแปด เกม ไหน ๆ มาขนาดนี้แล้ว เช็คดาวซัลโวของทีมเลยดีกว่า จูดเบลลิงแฮมครับผม สามสิบห้า ประตูจาก หกสิบสอง เกม อันดับ สอง เป็นซาก้าที่ สามสิบเอ็ด ประตู เอ็มบัปเป้ฟอร์ม drop ว่ะ ฮาแลนด์ได้ลงแค่ เจ็ด เกมครับผม ยิงไปได้ สาม ประตูเอง เรามาลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สาม กันดีกว่าทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงเราคือชุดนี้เลยครับผม เป็น one of the world best ทั้งทีม สกอร์จบที่ หนึ่งต่อสี่ ครับของเรอัลมาดริดได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮม วินิซิอุสจูเนียร์สองประตูแล้วก็เอ็มบัปเป้และนาทีที่ ห้า ได้จุดโทษครับ และซาก้ายิงไม่เข้า ปีสุดท้ายของเรากับเรอัลมาดริดได้แค่ดับเบิลแชมป์ว่ะ แต่ก็ยังดีนะ ที่เป็นดับเบิลแชมป์ trophy ใหญ่ถึง สอง รายการ ก่อนจบเรามาสรุปเป้าหมายกันก่อนดีกว่าครับทริปเปิลแชมป์เราสามารถทำได้ สอง ครั้งเลยนะ ส่วนลาลิก้าสเปนครับเราทำได้ สี่ ครั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ทำได้ถึง สาม ครั้งอย่างที่ต้องการ บัลลงดอร์ครับผมเป็นอะไรที่ยากมาก แต่เราสามารถทำได้ถึง สอง ครั้ง และก่อนไปครับผม ใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา และกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับ เพราะโปรเจกต์หน้า สิบห้า ซีซั่นกับการสร้างเด็กจากอะคาเดมี่ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวรีบไปทำก่อน เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้า บ๊ายบาย